จงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเอเฟซัส 5:18 เป็นประโยคคำสั่งไม่ใช่ข้อเสนอแนะว่าผู้เชื่อต้องทำหรือไม่ทำหรือว่าให้เป็นทางเลือกไม่ใช่นะคะให้เราสังเกตง่ายๆถ้าในพระคัมภีร์ใช้คำว่าจงหมายความว่านั่นคือประโยคคำสั่ง ดังนั้นการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หมายถึง เรายินยอมให้พระวิญญาณเข้ามาปกคลุมครอบครองทำงานในชีวิตของเราอย่าง 100% ใช่ว่าคนที่มีพระวิญญาณจะเต็มล้นหรือว่าเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณด้วยกันทุกคนถึงแม้ท่านเหล่านั้นจะมีพระเจ้าหรือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ภายในก็ตาม พระวิญญาณจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรายอมจำนนให้กับพระองค์เท่านั้นเพราะว่าพระองค์ไม่บังคับ แล้วก็คริสเตียนเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์บางฉบับแปลนะคะจะใช้คำว่าเต็มล้นหรือประกอบด้วยพระวิญญาณ วันแรกที่เรารับเชื่อในพระเยซูคริสต์พระวิญญาณก็จะประทับอยู่หรือว่าสถิตอยู่ในตัวผู้เชื่ออย่างสมบูรณ์แบบ 100% ซึ่งการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถเกิดขึ้นได้หลายครั้งตลอดชีวิตผู้เชื่อนะคะ แต่ การเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่การรับบัพติศมาในพระวิญญาณพี่น้องต้องแยกให้ออกนะคะ การรับบัพติศมาในพระวิญญาณเป็นการรับฤทธิ์เดชจากเบื้องบน แล้วก็มีหมายสำคัญก็คือการพูดภาษาพระวิญญาณ แล้วก็คนที่สามารถพูดภาษาพระวิญญาณได้หรือว่าพูดภาษาแปลกๆก็อาจจะไม่ได้เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณก็ได้ นี่คือตัวอย่างการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่การรับบัพติศมาในพระวิญญาณในลูกา 1:41 แล้วก็ข้อ 67 และต่อมาเมื่ออลิซาเบธได้ยินคำปราศัยของมารี ทารกนั้นก็ดิ้นในครรภ์ของนางและอลิซาเบธก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และบิดาของเขาคือเสคาริยาก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเราพบในลูกา 1 ข้อ 15 ด้วยเช่นกัน การรับบัพติศมาในพระวิญญาณก็จะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในชีวิตผู้เชื่อนะคะแต่ว่าผู้เชื่อเราสามารถพูดภาษาพระวิญญาณได้ตลอดชีวิต ดังนั้นเราจึงเข้าใจตรงกันว่าจะไม่มีการรับพระวิญญาณเพิ่มแต่อย่างใด แต่ว่าบางครั้งอาจจะมีคำพูดที่ทำให้ เกิดความสับสนในบางท่านได้เช่นขอโปรดพระวิญญาณเติมข้าให้เต็มหรือพูดในลักษณะเชิญพระวิญญาณลงมาเสด็จมาเถิดพระวิญญาณเจ้าข้าอะไรประมาณนั้นนะคะจริงๆแล้วในความหมายที่กำลังจะสื่อก็คือ ท่านเหล่านั้นอยากรับการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทีนี้การเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงที่ผู้เชื่อท่านนั้นนะคะ รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ เพราะว่าการเต็มเปี่ยมสามารถเกิดขึ้นได้เลย แล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดตั้งแต่เรารับเชื่อ กิจการ 2 ข้อ 4 และพวกเขาทุกคนก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และตั้งต้นพูดด้วยภาษาอื่นๆ ตามที่พระวิญญาณโปรดให้พวกเขาพูด คำถามทำไมเราต้องเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อทุกคนนะคะที่เชื่อในพระเยซูคริสต์จะทำพระมหาบัญชาของพระองค์ได้อย่างสำเร็จ เพราะว่าเราไม่สามารถพึ่งพากำลังความรอบรู้ของมนุษย์ในการทำพระราชกิจของพระเจ้าได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประกาศเป็นพยาน หรือพูดเรื่องราวของพระเยซูด้วยใจกล้าหาญแล้วก็การทำอัศจรรย์ ยกตัวอย่างอาจารย์เปโตรนะคะ ท่านประกาศนำรับเชื่อเฉพาะผู้ชายถึง 5,000 คน ให้เราสังเกตในบทเดียวกันให้ดีนะคะ เพราะว่ามีการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณถึง2รอบ กิจการ 4 ข้อ 8 และเปโตร ซึ่งเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์กล่าวแก่พวกเขาว่าพวกท่าน พวกผู้ครอบครองของประชาชนและพวกผู้อาวุโสของอิสราเอล นี่คือรอบที่2ที่สาวกได้เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้เราดูคำอธิษฐานของท่านเหล่านี้นะคะ กิจการ 4 29 ถึง 31 บัดนี้พระองค์เจ้าข้าขอทอดพระเนตรการข่มขู่ของพวกเขา และทรงช่วยให้บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์กล่าวถ้อยคำของพระองค์ด้วยใจกล้าหาญ ก็คืออธิษฐานให้มีความกล้าหาญให้มีใจกล้าหาญกล้าพูดในท่ามกลางคนที่มาข่มขู่ใช่ไหมคะ ซึ่งเราสามารถเรียนแบบคำอธิษฐานของท่านเหล่านี้ได้ เพื่อให้คนได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในข้อ 30 โดยทรงเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ออกเพื่อรักษาให้หายและเพื่อที่บรรดาหมายสำคัญกับการมหัศจรรย์ทั้งหลายจะถูกกระทำโดยพระนามของพระเยซูพระบุตรผู้บริสุทธิ์ของพระองค์ และเมื่อพวกเขาอธิษฐานแล้วสถานที่ซึ่งพวกเขาประชุมอยู่นั้นได้หวั่นไหว และพวกเขาทุกคนทุกคนเลยนะคะ เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพวกเขากล่าวพระวจนะของพระเจ้าด้วยใจกล้าหาญ ก็คือเมื่อเราเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า เราจะมีใจกล้าไม่กลัว เพราะว่าการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณนำมาซึ่งการเกิดผลและเห็นการทรงนำในการรับใช้พระเจ้าแล้วก็เป็นพรต่อผู้อื่น กิจการ 11:24 ด้วยว่าบารนาบัสเป็นคนดีและเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อและคนเป็นอันมากได้ถูกเพิ่มเข้ากับองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อผู้เชื่อท่านนั้นนะคะมีการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ สังเกตได้ง่ายๆว่าท่านเหล่านั้นจะมี ชัยชนะเหนือเนื้อหนังบาปการทดลอง เป็นบุคคลที่ต่อสู้ต่อกรกับผีมารซาตานได้ แล้วเป็นคนที่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นคนที่ไม่ใช่ให้สังคมมาเปลี่ยนเขานะคะ เป็นบุคคลที่ไปเปลี่ยนสังคม ไปคว่ำโลก ไปเปลี่ยนโลก ไม่ใช่บุคคลที่ตามกระแสโลก ถูกกระแสโลกพัดพาไป หรือว่าบางทีปรับตัวจนสูญเสียหลักการ ปณีประนอมต่อค่านิยมโลกจะไม่ใช่กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ โลกจะทำอะไรเขาไม่ได้ คนจะรู้เลยจะเห็นเลยว่านี่เป็นบุคคลที่มีความแตกต่าง ระหว่างคนของพระเจ้าและคนของโลก ไม่ใช่บุคคลที่ไร้จุดยืนไม่มีกระดูกสันหลัง ค่านิยมโลกพาไปไหนก็คือไปกับเขา เข้าเมืองตาหลิวก็คือหลิวตาตามกลัวแบบตกเทรนไม่ใช่นะคะ หรือว่ากลัวไม่มีงานทำเกรงใจมนุษย์มากกว่าเกรงใจพระเจ้า เราไม่สามารถที่จะเป็นผู้เชื่อเทาๆ แล้วก็เราไม่สามารถเป็นผู้เชื่อ ที่พระเยซูต้องบอกว่าเราไม่รู้จักเจ้าในวันสุดท้าย เราไม่อยากเป็นผู้เชื่อแบบนั้น เราอยากจะเป็นผู้เชื่อที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ใครเห็นก็คือรู้ได้เลยว่าคนนี้มีความแตกต่าง คนนี้มีพระเจ้าอยู่ภายใน โรม 8 ข้อ 5 ถึงข้อ 8 เพราะว่าคนทั้งหลายที่ตามเนื้อหนังก็ใส่ใจสิ่งต่างๆของเนื้อหนัง แต่คนทั้งหลายที่ตามพระวิญญาณต่างกันนะคะ ก็ใส่ใจในสิ่งต่างๆของพระวิญญาณ ด้วยว่าการใส่ใจในฝ่ายเนื้อหนังคือความตาย แต่การใส่ใจในพระวิญญาณคือชีวิตและสันติสุข เพราะว่าใจที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังคือความเป็นศัตรูต่อพระเจ้า พระเจ้าไม่ชอบคริสเตียนฝ่ายเนื้อหนังนะคะ เพราะว่าใจนั้นไม่อยู่ใต้บังคับพระราชบัญญัติของพระเจ้า และที่จริงจะอยู่ใต้บังคับนั้นไม่ได้ ดังนั้นคนที่อยู่ในเนื้อหนังจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็หาไม่ได้ คริสเตียนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยกำลังเนื้อหนังของเราเอง บางทีเราอาจจะทำได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากไปถึงขีดสุด ไปถึงความไพบูลย์แห่งพระเยซูคริสต์ เป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น เราต้องขอกำลังพึ่งพาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฤทธิเดช ฤทธิอำนาจที่มาจากเบื้องบน และอย่าลืมว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ไม่ใช่พลังงานนะคะ พระองค์เป็นบุคคล เราสามารถสนทนา พูดคุย ปรึกษา เข้าไปหาพระองค์ เข้าไปรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้นได้ ที่สำคัญการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่เจอปัญหา เราไม่เจออุปสรรค ไม่เจอการทดลอง ไม่เจอความทุกข์ยาก ไม่เจอการข่มเหงต่อต้าน หรือถูกดูหมิ่น ถูกทำร้าย เพราะอย่างพระเยซูในลูกา 4 ข้อ 1 พระเยซูก็เจอมารซาตานล่อลวง เจอการทดลองจากมาร สเตเฟนก็ถูกหินขว้างเสียชีวิต ท่านเองก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราพบในกิจการ 7 ข้อ 55 แต่ท่านซึ่งเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้เขม้นดูสวรรค์และเห็นสง่าราศีของพระเจ้า และพระเยซูทรงยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า อีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่า เมื่อเราเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราอาจจะสัมผัสในฝ่ายกายภาพหรือไม่สัมผัสก็ได้ เราอย่าไปตีกรอบพระเจ้าว่าพระองค์ต้องทำในรูปแบบนั้นรูปแบบนี้ เราต้องเปิดโอกาสแล้วก็ให้พระวิญญาณนะคะ เป็นผู้ที่กำกับควบคุมให้พระองค์ทำอะไรก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่มีการอัปเดตตัวเอง ไม่มีเวอร์ชัน1 2 3 4 แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เคยสถิตอยู่กับพระเยซูคริสต์อาจารย์เปาโล อาจารย์เปโตร หรือว่าเหล่าสาวกในคริสตจักรยุคแรก ก็เป็นองค์เดียวกันกับที่สถิตอยู่กับพี่น้อง แล้วก็ผู้เชื่อทุกท่าน ดังนั้นอย่าให้เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบการสำแดงประสบการณ์ด้านพระวิญญาณใครมีมากมีน้อย เพราะว่าแต่ละท่านมีไม่เหมือนกัน แล้วก็ประสบการณ์ที่แต่ละท่านเจอหรือว่ามีประสบการณ์ส่วนตัวกับพระวิญญาณก็ไม่ใช่หลักข้อเชื่อที่จะเอามาเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิต เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของการดำเนินชีวิตร่วมกับพระองค์ยินดีให้พระองค์เข้ามามีส่วนร่วมกับเราทุกวัน เราไปไหนพระองค์ไปด้วย แล้วก็วันนี้หากเราเปิดใจให้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ยินดีให้พระองค์เข้ามาทำกิจของพระองค์ผ่านชีวิตของเรา เชื่อว่าชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วก็เราก็จะได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการที่ติดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเลวร้ายที่มาเกาะกินเกาะกุมในชีวิตของเรา มันจะหลุดไป โดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทำให้เราเติบโตมากยิ่งขึ้น ทำให้เรารับสันติสุข มีความเอิบอิ่มมีความอิ่มใจ สัมผัสถึงความรักของพระองค์ได้อย่างง่ายๆ มีชีวิตที่ชื่นชมยินดี ต่อให้สถานการณ์รอบข้างจะเลวร้าย จะหนักแสนสาหัสขนาดไหน บางทีสถานการณ์นั้นนะคะไม่สามารถมีผลต่อผู้เชื่อได้เพราะว่าเราเข้าไปสนิทเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ พระองค์ที่อยู่ในเรา พระองค์จะช่วยให้เราเข้มแข็ง รับมือกับเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่เราเผชิญได้ดีมากขึ้นความแข็งแกร่งไม่ใช่จากเนื้อหนังฝ่ายกำลังมนุษย์ แต่ความแข็งแกร่งมาจากภายใน มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เสริมกำลังเราทำให้เราเป็นคนที่สามารถผ่านทุกวิกฤตไปได้ดังนั้นชีวิตของผู้เชื่อนะคะจะไม่ไปตามสถานการณ์เพราะว่าหลายคนถ้าสถานการณ์ดีเขาก็ดีสถานการณ์แย่เขาก็แย่เพราะว่าชีวิตเขาไหลไปตามสถานการณ์สถานการณ์กำหนดชีวิตของคนคนนั้นคือเขาไม่ได้มีพระวิญญาณที่เสริมกำลังอยู่ภายใน พระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะช่วยปลอบโยนเล้าโลมภายในจิตใจ เปิดเผยสำแดงในเรื่องต่างๆให้กับผู้เชื่อได้รับรู้ที่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเราพบใน1โครินธ์2ข้อ11ด้วยว่าผู้ใดเล่าอย่างรู้สิ่งต่างๆของมนุษย์นั้นได้ เว้นแต่จิตวิญญาณของมนุษย์ผู้ซึ่งอยู่ในผู้นั้นเองฉันใด สิ่งทั้งหลายของพระเจ้าก็ไม่มีผู้ใดอย่างรู้ได้เว้นแต่พระวิญญาณของพระเจ้าฉะนั้น1โครินธ์12ข้อ7แต่การสำแดงของพระวิญญาณนั้นมีแก่ทุกคนเพื่อเป็นประโยชน์ร่วมกัน วิธีนะคะที่ทำให้เราเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราเห็นเลยตามพระวจนะที่ได้อ่านไปก็คือการอธิษฐานนมัสการการเข้าหาพระเจ้าในโลกฝ่ายวิญญาณเอเฟซัส 5ข้อ19ถึง20 จงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงฝ่ายจิตวิญญาณคือร้องเพลงและสดุดีจากใจของพวกท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือมีการนมัสการพระเจ้านะคะเป็นชีวิตจงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาอยู่เสมอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราก็คือมีใจขอบคุณพระเจ้าตลอดเวลา ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี1เทสะโลนิกา5ข้อ19อย่าดับพระวิญญาณ ถ้าเราดับพระวิญญาณเราเคลื่อนตามพระวิญญาณไม่ได้นะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือว่าคริสเตียนจะไม่มีการนั่งสมาธิเพื่อทำให้จิตสงบหรือว่าจิตว่างไม่มีในพจนานุกรมไม่มีในพระคัมภีร์นะคะ เพราะว่าผู้เชื่อทุกคนเรารับการเติมเต็มหรือว่ารับการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกด้านพระองค์สถิตอยู่ภายในเราเรารับสันติสุขที่มาจากพระเจ้าพระองค์เป็นองค์ราชาแห่งสันติสุขแล้วสันติสุขที่พระเจ้าให้เป็นสันติสุขที่ไม่เหมือนโลกให้ ดังนั้นชีวิตของเราแต่ละคนนะคะ เราสามารถมีสันติสุขได้ท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์นอนบนเรือใช่ไหมคะที่เราเห็น ทีนี้เรามาดูชีวิตของแคทเธอรีน คูแมน ท่านเป็นผู้รับใช้ที่มีของประทานการรักษาโรคและการทำอัศจรรย์ ท่านกล่าวว่าพระวิญญาณจะมองหาภาชนะที่ใช้การได้ จากนั้นพระองค์ก็จะเจิมภาชนะนั้น แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้มองหาภาชนะเงินหรือว่าทอง แต่พระองค์มองหาจิตใจที่ยอมจำนนต่อพระองค์ ต่อจากนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะให้สติปัญญา ให้ความเข้าใจแก่คนนั้น เพื่อให้เกิดความกระจ่างแจ้ง รับรู้ถึงน้ำพระทัย แรงจูงใจของพระเจ้าพระบิดา รับจิตใจที่เป็นจิตใจใหม่คือจิตใจแห่งชัยชนะ มีความเชื่ออย่างอัศจรรย์ เชื่อในฤทธิอำนาจ ฤทธิเดชที่พระเจ้าจะทำงานผ่าน คนนั้นจะมีจิตใจที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยว กล้าลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้า กล้าต่อกรกับผีมารซาตาน กล้าสู้กับผี ไม่กลัวผี ไม่ถูกผีข่มเหง ไม่ถูกผีข่มขู่ ไม่ถูกผีกดชีวิต ดังนั้นผู้ที่เชื่อในพระเจ้าพระบิดาพระบุตร คุณก็ต้องเชื่อในพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยเช่นกัน เพราะว่าพระวิญญาณก็เป็นพระเจ้าอีกพระภาคหนึ่งในตรีเอกานุภาพ ทุกท่านสามารถรู้จักกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และมีประสบการณ์กับพระองค์ได้ เหมือนกับที่มีประสบการณ์กับพระเจ้าพระบิดาหรือพระเยซูคริสต์ คนส่วนมากมักจะจำกัดพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยหลักปรัชญา สติปัญญาและมันสมองของมนุษย์ จนไปไม่ถึงความเชื่อ หรือไม่เชื่อไปเลย ความไม่เชื่อของมนุษย์ ไม่สามารถหยุดยั้งฤทธิอำนาจฤทธิเดชของพระเจ้าได้ พระเจ้าเทพระวิญญาณของพระองค์ลงมา แน่นอนเราต้องจ่ายราคาสูง เราต้องตายต่อตัวเอง ตายต่ออารมณ์ความรู้สึก ท่านพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า แคทเธอรีน คูแมนได้ตายไปนานแล้ว แน่นอนฉันทำได้ง่าย เพราะว่าฉันเป็นคนไม่มีอะไร ฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ถ้าเทียบกับสิ่งที่พระองค์ทำ ฉันแทบจะไม่มีอะไรเลย ฉันไม่มีตารางความรู้ความสามารถเหมือนคนอื่น ฉันบอกกับพระเยซูว่า พระองค์เจ้าข้า ลูกไม่มีอะไรให้กับพระองค์ ลูกมีแต่ความจริงใจ และหัวใจดวงนี้เท่านั้น ที่ให้กับพระองค์ได้ ลูกรักพระเจ้าสุดใจ ลูกขอมอบร่างกายนี้ ให้เป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์ ขอพระองค์ใช้ลูกด้วยเถิด พระวิญญาณต้องการคนที่ยอมจำนน เพื่อพระเจ้าจะใช้ได้ เป็นคนที่อาสาตัว ออกไปทำงานร่วมกับพระองค์ เธอบอกตลอดเลยว่า ตัวเธอไม่ได้มีฤทธิ์อำนาจฤทธิเดช ที่จะทำให้คนหายโรคหรือรับการแตะต้องรักษา ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมาจากพระเจ้าทั้งสิ้น เพราะฤทธิ์อำนาจอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ ล้วนมาจากเบื้องบน สรรเสริญพระเยซู เอเมน
But when the Lord called me into the ministry, I was studying to become a medical doctor. And I also realized that knowledge is important, but I've been studying the Bible all my life. So I already knew a lot about the Bible. You know, all my life I read the whole Bible. We had devotionals at my home every day. I went to church every Wednesday, every Sunday morning, Sunday night. So I knew a lot about the Bible, but I really wanted to know the person of the Holy Spirit. Because I knew I desired that fellowship, that relationship with Him.
Why some people fall and some of them not?
It's a good question.
Oh, come on, look at them, look at them, look at this. <laughs> Because
Okay.
everybody can sense it, the presence of God, the Holy Spirit, and
Okay, this is my answer. It's very deep.
<laughs> buckle up.
I don't know. <laughs> I don't know, you know. I don't know, to be honest with you.
Okay, go deeper, <laughs> go deeper. What?
This is what I think. You know, many times, for some reason, this is what I see. Many times when I minister to the children, they're very sensitive to the Holy Spirit. When I minister to people who are not very educated, it's very easy for them to receive.
Yes.
But sometimes people who become very educated, they study a lot of science and school and this and that and so much. And many times their thought process, they need to understand before they can receive. And many times that blocks them from receiving because they're like, if I don't understand it, I'm not receiving it. And you receive through faith, like a child. Sometimes you can't understand miracles and healings and the supernatural. I mean, you can read a book and understand it.
Mm-hmm.
It's something that you have to believe it. You know, it's through faith. Many times also, I think People who've been in the church a long time, for some reason, sometimes it's harder for them to receive. I don't know why. And people who are just saved, they receive so like, boom.
Mm-hmm.
And I'm like, I don't understand why. But these are things that I observe. I'm not saying that it's the rule or that is why, but things that I observe is things like this, yeah.
What do you feel in your body when you minister?
Oh, many things, many things.
Please, we want to know, because sometimes we are so tell, I mean,
I feel many times electricity in my hands a lot. Like sometimes it's very, very strong. Like my hands feels like it's going to explode sometimes, you know. Sometimes I feel like there's like a mantle, like something like covering you. It's like I don't know, it's just hard to explain. It's just something surrounding you. Sometimes I feel like there's a river, like you're standing on a river and there's like water going through you. Sometimes I feel like I'm under a waterfall. You know, it's just,
like physically you feel this.
yeah, you feel like this flowing. You know, it's just beautiful. I mean, the crazy thing is that you only feel that when you're ministering. When you're
Yes, when the Spirit of God upon you.
in real life, you don't feel none of that, you know. But when you begin to minister and share about Jesus, even not only when you're on the platform, even you might be in a bus, you might be in the store, you may be anywhere, you begin to feel it too. You can talk about soccer all you want, you won't feel it. But suddenly you switch to Jesus and boom, there it is, you know. It's like the Holy Spirit loves to talk about Jesus, you know. But even more, sometimes we also get caught up in doing in ministry. What's my calling? What do I have to do? And that's not the main thing. The main thing is for you to develop that relationship with Him. And everything's going to flow out of that, you know. And He will give you a vision. He will direct your steps. He will lead you. And don't look for the calling, look for Him. Don't look for the miracles, look for Him. And you will find your calling. You will find the miracles. You will see the glory of God manifested as you develop that relationship with Him in the secret place. Salvation is not about feelings, it's through faith. Okay, you're not saved because you feel or you don't feel. And the same thing comes with God, you know, as children of God, I love to feel His embrace. I love to feel His presence. You love to feel His power, you know. But with me for 3 months, nothing. I didn't feel anything until I was on the bus and I had that experience. But with me, what happened? I continued to seek. I continued to ask. I continued to pursue. I think a lot of people, this is what happens to them. They try it. Since they don't experience it, they give up. And they say, either it's not for me, or I don't believe in this,
Mm-hmm.
or it is fake. You know, they come up to that conclusion because they don't experience it. Same thing with miracles. Many times they pray for the sick and they don't see a person heal. And because they don't see somebody heal, or they don't get healed, they make in their minds that healing is fake or it's not for today, you know? So they build the theology around it. So what I would encourage you to do is to continue to pursue Him with all of your heart.
Mm-hmm.
Continue to ask, continue to seek.